สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้เรามาพบกับช่องฮักนก ชาแนล Channel เด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำหอยแครงเด้อค่ะ หรือว่าซั่วหอยแครงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำซั่วแล้วก็คลีคลีกับหอยแครงนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ว่ามื้อนี้ไผแกะคะ
เอื้อวายค่ะ
นู่นก็ปอก นู่นปอกบักหลาย
หอยแครงนี่ลวกแล้วเด้อค่ะ
แม่นค่ะ ลวกแบบพอดีนะคะ ถ้าว่าลวกมากเกินไปมันสิไม่อร่อย
เต็ม 10 ให้ 7
ทำไม
7 ว่าดัด จัดว่าดี เสียดายบ่ได้เอาช้อนมา
สิซดเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันตัวเล็กตัวน้อยไง
มื้อนี้เจอ FC เนาะ โรงเรียนมุกดาหาร เด็กน้อย อยู่สารีบุตร แล้วก็เจออยู่นวมินทร์นะคะ เป็นแม่ค้าขายน้ำ เอ้า น้องอันนี้คือหน้าคุ้นๆ คือคนกินคลิปอยู่ช่องฮักนก ชาแนลเลยว่า เพิ่นว่าเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้อยู่ เพิ่นว่า
ซื้อวุ้นเส้นเหรอ
อยู่โรงเรียนสารีบุตร
อ๋อ
มีแต่ FC น้อง เขาเป็น FC มาจากติ๊กต็อก ตลกเกอร์
น้องวุ้นแจกวาร์ปในตอตอ
แจกวาร์ปในตอตอหมายความว่าอะไร
แจกช่องตอตอในคอมเมนต์อะ
คอมเมนต์ไหน
ที่เขาถามว่า ช่องพี่วายเหรอคะ จากนั้นน่ะ ฟอลมาเรื่อยๆ เลย
ธรรมดา
แม่นกคนเสียงดังเลยค่ะพี่น้อง
เจ้าเพิ่นประซูนไผมาเลยค่ะ เน้นบุกปะ
หน้าคือปลาดอลลี่เลย หมายถึงเอื้อย
เดี๋ยวว่าคือปลาดอลลี่ ไม่ต้องคือปลา
แม่นกปลาดอลลี่ น้องวายปลานิโม
นิโมเหรอ
ปลานิโม
ปลาการ์ตูนนะ เด้อเด้อนะ <laughs> ปลาดอลลี่ความจำเสื่อมนะ นุ่นได้ตังค์ให้แม่นก
ส่วนน้องวุ้นน่ะเหรอ อึ่ง แม่นบ่
ไม่ อีกปลาหนึ่ง ปลาหยังนี่แหละ ปลาป๊อบ หมู่เอิ้นปลาป๊อบ
หน้าคือป๊อบสยาม
น้องวุ้นคือมิ้ง มิ้งแก้มป่อง เทคสนุกปังนั่นนะ บ่อยากสิโม้ เขาเจ้าเอิ้นว่ามิ้งแก้มป่อง หน้าเหมือนพี่มิ้งเลยค่ะ ว่า
วุ้นแก้มบูด
เขาเจ้าเอิ้นวุ้นแก้มป่องได้อยู่โรงเรียนนะ
แก้มบูด
จ่อยบ่มีประโยชน์ เป็นหยังคือเอิ้นจ่อยบ่มีประโยชน์
บ่รู้ แต่น้ำหนัก 43 สมส่วนแล้ว
เอาดี
สมส่วนละ 43 แล้วจ้า
สูงเท่าไหร่
155
โคตรเตี้ย
สูงเท่าไหร่
158 สิ 160 ละ ถ้าบ่ติดว่าอ้วน
ห่างกัน 3 เซนเอง
นู่นสมส่วนคือกัน
ห่างกัน 3 เซนเอง
ก็เออว่าเตี้ย ขนาดนู่นเป็นน้อง
ห่าง 3 เซนแล้วมาบอกเตี้ย แม่นกก็สูง
แม่นกก็เตี้ย
เอื้อยสูงกว่าแม่นกอีก
แม่นกสูงเท่าไหร่
แม่นกบอกแม่นกสูง 155 แต่ว่าแม่นกตัวประมาณส่ำนี้ ห่างกันเซนหนึ่งกับเอื้อยหวาย
เอื้อยหวาย 155.5 มั้ง มีนะ
อาจจะยัง
ปัญญาอ่อน เอ้ย บ่แม่น เอ้ย ว่านะ บ่ฮู้ ต้องไปวัดนู่นเคยนะ
เมื่อกี้อีว่าหยังนะ
จ่อยบ่มีสมอง
บ่แม่น
เออ จ่อยบ่มีประโยชน์
บ่แม่น
ปัญญาอ่อนไง
เออ
แค่ปัญญาอ่อนบ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง เป็นคำด่าที่แบบบ่เจ็บ
บ่ได้ด่า คำสุภาพ
โอเค แต่หนูปัญญาแข็งเลย แต่บ่มีประโยชน์ มันไม่ไหว จ่อยบ่มีประโยชน์
มีเลยค่ะพี่น้อง
พ่อดำเอิ้นจ่อยบ่มีประโยชน์ พ่อดำติดกับหนูหรือเปล่าวะ
แม่น ครอบครัวนี่แบบมักบอกเรื่องนี้เด้อค่ะพี่น้อง พ่อดำได้ลูกสาวงามแบบนี้แหละ
อีหยัง อร่อยไหม
เหมือนอันนั้นเลย เหมือนดอง เหมือนดองหอยแครง หอยแครงดอง
แม่นกใส่ตู้เย็นไว้ไง
แม่น เหมือนหอยแครงดองเลย แบบเปรี้ยวๆ หวานๆ นิดนึง
ได้ยินคลื่นน้ำบ่ จะไปเฮ็ดเพียง
น้องวากับน้องวุ้นอยู่คนละโรงเรียนเด้อค่ะพี่น้อง
ใส่ชุดบ่คือกัน และฐานะก็บ่ต่างกัน แต่ว่าคุณภาพโรงเรียนต่างกันนะคะ โรงเรียนวุ้นก็สิดีแหน่จักหน่อย
โรงเรียนประจำจังหวัดอะเนาะ
แล้ววุ้นต้อง IEP ปีเมื่อกี้โม้ไว้หลาย เอ้ย ตอน ม.1 โม้ไว้หลาย บ่ได้เข้าจ้อยนะคะพี่น้องอะ
ขนาดว่าตั้งใจเรียนเลยนะ
ก็บ่ได้ตั้งใจขนาดนั้นอะ แต่ว่า
ปานนั้นแล้วเสียค่าเทอม 2-3 พันพุ้น 2-3 พันเหรอ หรือ 20,000
5-6 พัน ห้องมันเป็นห้องพิเศษ
เออเนาะ
เรียนห้องแอร์ ของหนูก็ห้องแอร์ แต่ว่าบ่ได้แม่นพิเศษคือเขา
เขาเรียนอังกฤษนำไหม
ไปถาม แต่ถ้าวุ้น
น้องวาเนี่ยบ่เสียค่าเทอมเลยค่ะพี่น้อง
แต่ก็ปกติ
บ่อยากเข้า ตอนนั้นบ่อยากเข้า
พอได้เข้าแล้วเป็นจั่งใด
อยากอยู่สักประมาณ 3 ปี แบบ
อุ้ย
ไอ้ขาว พูดดีๆ น้องขาว ห่วย
ขาวบ่มีประโยชน์
หัวแตกเลยค่ะ
วุ้นก็หัวแตกตั้งแต่น้อยๆ เกาโพดนะคะ นี่มันปลูก
แม่เรียกแป้ว
ขออภัยในความน่ากลัวนะคะ เพราะว่าหนูใส่คอนแทคเลนส์ หนูใส่ถ่ายคลิปแต่ว่าลืมถอด เพราะว่ามันบ่รู้สึกว่าใส่เลย เพิ่งมาเห็นอีกเทื่อเนี่ย เพิ่งฮู้เมื่อว่าเจ้าของขายคอนแทค หนูใส่ถ่ายคลิปนะคะ แบบคนถามว่าคอนแทคเลนส์อะไรสวยมาก พี่น้องก็สามารถไปสั่งซื้อตาม